เปิดนาทีคนดังหนีแผ่นดินไหวที่ประเทศไทย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นหลังเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศไทยขนาด 7.7 แมกนิจูดทำให้ผู้คนนั้นต้องอพยพจากพื้นที่ รวมไปถึงเราดาราคนดังด้วยเช่นเดียวกัน จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันค่ะ พิมพิมประภานางเอกสาวสวยที่ก็ได้ออกมาเปิดนาทีชีวิตของเธอ หลังต้องวิ่งหนีออกจากคอนโดหรูด้วยสีหน้าตื่นตกใจ หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว พลอยไพลินน้องสาวของสาวพิมพ์เธอก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน รีบอพยพออกจากออฟฟิศมาพร้อมกับพนักงาน เธอเล่าว่าตอนนั้นกำลังปูแผนเพื่อนให้กับน้องหมา แต่พอรู้สึกถึงแผ่นดินไหวจึงรีบออกมาในทันที
เฮ้ย แผ่นดินไหวจริง แผ่นดินไหวจริง พี่แผ่นดินไหวเหรอคะ คุยสายไฟก็สั่น
เต๋าเศรษฐพงศ์พระเอกและนักร้องหนุ่มที่ก็ได้ถ่ายเหตุการณ์นี้เอาตัวรอดในกองซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอย ที่มีทั้งทีมงานและนักแสดงอื่นๆ เช่นน้องอินเตอร์ และอาร์เดอะสตาร์ที่อยู่ด้วย เขาเล่าว่าตัวเองกำลังอยู่ในห้องน้ำเห็นถังขยะและกางเกงขยับไปมา จึงรู้ว่านี่คือแผ่นดินไหวและรีบออกมาจากห้องน้ำในทันที
เฮ้ยแผ่นดินไหว ตอนแรกนั่งในห้องน้ำผมเนี่ยเฮ้ยผมจะเป็นลมปะวะ แต่เมื่อกี้หนักมากนะ มันหนักมากนะ
เทนนิสและจูเนียร์คู่รักนักกีฬาที่ถือวันดีถ่ายพรีเวดดิ้งงานแต่งในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่จู่ๆกลับรู้สึกได้ถึงการสั่นของตึก จึงทำให้ต้องรีบหนีออกมากันเลยทีเดียว
เฮ้ยมาชี้
สรุปแผ่นดินไหวหรือว่าอะไรไม่รู้ สั่นๆครับที่ตึกครับผม
คริสหอวัง นางเอกและนางแบบสาวที่ก็ได้เผยนาทีที่เธอต้องหนีออกจากห้างสรรพสินค้า หลังกำลังนั่งแต่งหน้าเตรียมออกงาน
แผ่นดินไหวค่ะ
โหนกระแสรายการดังที่กำลังมีการไลฟ์สดอยู่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นกลางรายการ จนหนุ่มกรรชัยต้องหยุดดำเนินรายการกระทันหันและปิดรายการออกจากพื้นที่ในตอนนั้นทันที
เฮ้ย ต้องตัดก่อนนะ
ระวังระวังระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวัง
เอาก่อน
ธัญญาธัญเรศอีกหนึ่งพิธีกรที่กำลังดำเนินรายการไลฟ์สดอยู่เช่นเดียวกัน เธอรู้สึกได้ถึงการสั่นไหวที่ผิดปกติ ถึงกับร้องทักว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่ต้องรีบอพยพออกมาจากตึก และทราบว่านั่นคือแผ่นดินไหว
เป็นแผ่นดินไหวค่ะ
ดาวนภัสสรหรือดาวโอเกะที่เธอก็ได้ออกมาเล่านาทีเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวว่าเธอนั้นอยู่ในห้องเพียงคนเดียวได้ยินเสียงปูนแตกในจังหวะนั้นทีมงานตะโกนผ่านทางโทรศัพท์ว่าให้เธอหนีออกมาทางบันไดหนีไฟด้วยความเร่งรีบเธอจึงออกมาทางชุดนอนได้เจอกับแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มแกงส้มที่ก็รีบมาหาด้วยความเป็นห่วง
ตอนแผ่นดินไหวอะดาวอยู่ในห้องคนเดียวดาวได้ยินเสียงปูนค่อยๆแตกจากทุกๆมุมแตกยาวมาจนถึงฝั่งนี้นะเสียงนี้เนี่ยแหละที่ทำให้ดาววิ่งออกไปทั้งชุดนอน
เดียว ค่ะ
ซึ่งทางเราก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ